มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกรมสรรพากรออกมาแจ้งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ให้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีนะครับโดยวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ก็เป็นวันสิ้นสุดเวลาการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีซึ่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เป็นผู้มีรายได้ตามมาตรา สี่สิบ ให้นำรายได้จากการขายสินค้าบนระบบออนไลน์ที่ได้รับระหว่าง หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มารวมคำนวณยื่นแบบภงดเก้าสิบสี่ หากใช้ช่องทางยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็ชำระภาษีผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรักษามาตรฐานการเว้นระยะห่างทางสังคมครับ สำหรับผู้เสียภาษีที่ต้องชำระภาษีตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป ท่านผ่อนชำระได้นะครับ สาม งวดงวดละเท่าๆกัน โดยขอติดต่อผ่อนชำระได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือว่าทางเว็บไซต์ของกรมสรรพากรครับ ทั้งนี้การยื่นแบบเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดก็จะต้องเสียค่าปรับ สองพัน บาทด้วยนะครับ และถ้าหากมีภาษีที่ต้องชำระท่านต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ